สวัสดีครับ เมนูวันนี้ครับกะเพราเนื้อ สุดแซ่บครับสไตล์บายนัชชา มี ผัดกะเพราแท้ๆเลยมีแต่เนื้อกับผัดกะเพราครับเครื่องปรุงรสก็ ซอส ปรุงรสน้ำมันหอยน้ำตาลรสดีชูรส เป็นกะเพราสไตล์พริกแห้งครับ ลงมือกันเลยครับเร็วๆเลยยาวๆจัดไป การทำผัดกะเพราสไตล์ง่ายๆบ้านๆครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แก๊ส
กินไม่ได้แล้วก็
ไฟแช็กไม่มี แก๊สง่ายๆครับ เฝ้าไฟลุก ใส่มันไม่ต้องใส่เยอะมันเลี่ยน กัดแห้งๆ
น้ำมันทอดไข่ลูกไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องใส่เยอะผัดกะเพราใส่เยอะมันเลี่ยน แรงๆเลย เป็นผัดกะเพราพริกแห้ง สีสัน ดูจากสีพริกแล้วเป็นตาแซ่บ กลิ่นหอมครับ ผัดพริกให้หอมฉุน ต่อด้วยครับ ซอสปรุงรสครับ กลิ่นฉุน ต่อด้วยผงปรุงรส ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะต่อด้วย ชูรส ปรุงรสตามเราชอบนะครับชอบแบบไหนกินแบบนั้นใส่แบบนั้นนะครับ ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ ฉุนดี ตามด้วยน้ำมันหอยครับ หรือว่าซอสหอยนางรม แล้วก็ ผัด ให้เข้ากัน <coughs> ต่อด้วยพระเอกของเราครับ เนื้อครับ กลิ่นหอมฉุนเร่งไฟแรงขึ้นมาครับ เนื้อไม่ต้องผัดนานนะครับ เดี๋ยวมันจะเหนียว อันนี้ก็น่าจะได้ที่ แต่ถ้าเป็นเนื้อสับก็จะ แล้วแต่คนชอบ เนื้อสับก็อร่อย แห้งดี นี่ก็เป็นน้ำกำลังดี ชิมรสครับ รสชาติเป็นไง ขาดเหลืออะไรด้วยไหม หรือว่ากำลังดี พอดี สุดท้ายครับ ปิดท้ายด้วย ใบกะเพราครับ มาทั้งสวน เป็นผัดกะเพราเนื้อที่ กินกับข้าวสวย ร้อนๆนี่ หมดหม้อ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เมนูง่ายๆครับ ผัดกะเพราเนื้อบ้านๆ ทานข้าวกันนะครับ สวัสดีครับผม